สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดก้อยขมกันค่ะ ก้อยเนื้อเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็มาหั่นเนื้อก่อนค่ะ อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นบางๆก่อนเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็มาหั่นแบบว่าเป็นชิ้นน้อยๆอีกเทื่อหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง ข้อยเป็นคนมักกินก้อยแบบว่าหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะ ถ้าผู้ใดแบบว่ามักแบบสับก็สับเอาค่ะ สับก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง หั่นก็แบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดอาหารก็บ่มีสูตรตายตัวดอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ข้อยน่ะมักแบบหั่นจั่งซี้ เวลากินไปมันสิแบบว่ากรึบๆกรึบๆแหน่จักหน่อยหั้นนะ พอหั่นเสร็จเราก็เอาใส่ชามไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาหยุมๆเบิ่งค่ะว่ามันเป็นแนวใด แบบว่าชิ้นมันแบบว่าพอดีเนาะ แบบนี้เราก็มาใส่ปรุงเนาะค่ะเนาะ มาปรุงกัน ใส่น้ำปลาเข้าไปค่ะ อุ๊ย ทรงคือใส่หลายเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วคือสิเค็มนะคะ แต่ดิฉันเป็นคนแบบว่ามักกินเค็มนิดๆนะคะ ออกเค็มนิดๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หยังต่อคะ อู้ ขาดบ่ได้เลยค่ะ อันนี้ หัวใจหลักค่ะ ยายชูค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ก็ใส่น้อยก็แซ่บน้อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดิฉันน่ะเป็นคนมักแนวนัว มักกินอิหยังที่มันแบบนัวๆ ก็ต้องใส่หลายๆแหน่น่ะค่ะ เสร็จแล้วก็อิหยังต่อคะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี่ก็คือว่าคั่วเองนะคะ คั่วเองแล้วก็ตำเองค่ะ หอมๆค่ะ เบิ่งค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ไผมักแบบว่าบ่หลายก็บ่ต้องใส่หลายนะ ข้อยเป็นคนแบบว่ามักแบบว่าหอมๆนะคะ ใส่แล้วมันก็หอมแบบรสชาติเข้มข้นเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่อันบักพริกป่นเนาะ พริกผงนั่นแหละค่ะ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองเนาะ บ่ได้ตำเอง อันนี้คือแบบว่าซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ พริกป่นเนี่ยเนาะ เผ็ดดีค่ะ ไผมักกินเผ็ดก็ใส่หลายแหน่เนาะ ดิฉันน่ะเป็นคนมักรสจัดค่ะ <laughs> ก็เลยใส่หลายนะ มักเป็นคนแบบว่ากินรสชาติเข้มข้นนะคะเนาะ ไผบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะเด้อ ใส่แบบว่าที่ตัวเองมักหั้นแหละค่ะ ปรุงตามใจชอบ ซิมเบิ่งค่ะ ขาดอิหยังล่ะบัดนี้ ขาดไอ้ขมค่ะ ความขม ใส่เพี้ยสำเร็จรูปลงไปเนาะ เอาใส่ลงไปค่ะ ดุกๆลงไป เสร็จแล้วนะคะ คนเล็ๆเบิ่งก็ซิมเบิ่งอีกค่ะ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ แซ่บค่ะ โอ้ย สิเหลือ อันนี้เราก็มาใส่พวกหอมนะคะ หอมแดงหั่น ใบมะกรูด กระเทียม แล้วก็ข่าหั่นนะคะ อันนี้สูตรดิฉันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดใส่จั่งใดก็บ่ว่ากันค่ะ ดิฉันใส่แบบนี้ มักแบบนี้เนาะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป โอเค เพิ่มความหอมรสชาติของเรานะคะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ ใส่อะไรก็ใส่ที่ตัวเองชอบเนาะ นี่ก็ใส่อิหยังคะเนี่ย ตัดผักชีมาใส่พุ้นน่ะ ปื๊ด บ่ต้องหั่นค่ะ ดิฉันเอาอันกรรไกรตัดใส่เลย ตัดใส่กรรไกรนี่ก็คือกรรไกรใช้ในห้องครัวนะคะ ใช้ในครัวนะคะ บ่ได้เอาไปตัดแนวอื่นค่ะ อันนี้ใช้แต่ว่าในครัวอย่างเดียวค่ะ ในการทำอาหารเนาะ มันก็สิแบบว่าเฮาใช้ในการเฮ็ดอาหารอย่างเดียว บ่ได้ไปเฮ็ดตัดอิหยังแนวอื่นเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่อิหยังนี่ ไอ้โหระพาฝรั่ง ใส่ลงไป ดิฉันน่ะเพิ่มความหอมอะค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมเนี่ย เพราะว่าไอ้ผักดิฉันก็บ่ได้มีอันครบทุกอย่างนะคะ ใส่อันใดที่มันเพิ่มให้มันหอมก็ใส่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้มันแซ่บอะค่ะ โคเละโคเละนะบ่ เอ้า ไม้พายดิฉันมันคือยังบ่ค่อยไปเนาะค่ะ มัน เอาไปเปลี่ยนแนวคนใหม่ก่อน อันนี้ เอ้า คือยังไคแน่ในบัดนี้ อ้าว ชิมเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ เป็นแนวใดรสชาติ เป๊ะเวอร์ เสร็จ เบิ่งละบาดนี้ มาตักใส่จานแหละบัดนี้ ตักใส่ค่ะ ตกแต่งเนาะ ตักใส่แล้วก็สิกินเลยล่ะค่ะ <laughs> ก็ตกแต่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ ก็ให้มันออกงามๆแน่แหละเนาะ ตักใส่เนาะ เป็นตาแซ่บแท้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บอีหลีเด้อ เพราะข้อยชิมแล้วมันแซ่บ แซ่บสำหรับข้อย รสชาตินี่คือแบบว่าสามรส สี่รสนะคะ เผ็ด นัวนี่ลึกเลย แล้วก็ขมปะแล่มปะแล่ม ขมอำลำเนาะ แล้วก็ไอ้เค็มออกนิดๆหน่อยนะคะ พอดีเป๊ะเลยเนาะ ชอบรสนี้นะคะ ตกแต่งหน่อยนะคะ ตกแต่งพุ้นน่ะ อุ้ย คักกะดอก พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะคะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามนะคะ เนี่ยนะคะ สวยงามค่ะ รสชาตินี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อร่อย อร่อยระดับล้านเลยนะคะ <laughs> ราคาหลักร้อย อร่อยระดับล้านค่ะ